อุ้ยทำไมมันไวขนาดนี้ วันนี้ตำส้มตำ อุ้ยทำไม ตำส้มตำเสร็จแล้ว ก็อุ้ย มีของมัน จะตักใส่ ตำป่าถั่วนิดหนึ่ง หน่องก็จะกินข้าว ตำที่พัทยากลางนะครับ ใครสนใจ มือกล้องก็ไม่ดี อุ้ย ทีนี้ก็จะกินข้าว ทีนี้มีหมกไก่ด้วย เส้นมะกอ อันนี้น้ำมะขาม ก็ผักดอง ผักดองทำเอง ดองทำเองข้าวสวย กินกับชะอมอร่อยนะ เวลามันไปเขาก็ตกใจนะ ว้าย กินได้อะไรดีครับ อกไก่ก็มีผักดองก็มีไข่ต้มก็มี ข้าวสวยสวยมากหุงเอง เมื่อคืนตำแบบบ้านนอก นี้จะกินชะอมด้วย กินชะอมสวยไหมล่ะ ผักดอง โอ้ย มันนี้อาจจะต่อได้ไหม กินก่อน หรือจะเห็นตอนกิน ตอนกินมันอุบาทไม่อยากถ่ายเอาหรอก โอเคครับ บ๊ายบาย